เอาละครับก็สวัสดีครับผม SHADOW TH ครับ ก็วันนี้ก็จะมา PVP กันนะครับ ด้วยทีมที่ในที่สุดก็อยากจะลองเล่นมานานแล้วนะครับ ก็ได้บัฟสักทีนะฮะหน่วยเฟนเรียครับ เย้ดีใจหน่อยดีใจหน่อย นะฮะก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ คิง ก็ได้ข่าวว่า Evo 1 นั้นโหดร้ายทารุณกับพวกเรามากครับ แน่นอนครับผมก็เคยโดนมาแล้ว แต่ยังไม่เคยโดนตบนะฮะ เคยเจอแต่ยังไม่เคยโดนตบเพราะว่า ไม่รู้ดิ ดวงยังมีดวงยังมี <laughs> ก็คลิปนี้น่าจะลงวัน อังคารนะฮะ เพราะว่า วันจันทร์ ไม่ว่าง ได้ลงวันอังคารอัดตอนกลางคืนนะฮะ สบายใจนะฮะ ไปดิ จังหวะนี้รออะไรอ่ะ
내 차례군.
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
언제 불러줄
อู้อู้อู้นั่นแหละ นั่นแหละซัดกันเข้าไป เออ
후보로 추천드릴게요.
พลาดแล้วมาเจอกับผมอ่ะพลาดแล้วบอกเลย เก็บไว้ก่อน เก็บคอร์สไว้ก่อน
상쾌하게 가볼까요? 머리 좀 식혀야겠네.
เฮ้ย เอาว่า เอาว่า ดื้อว่า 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 มีคนดื้อว่า มีคนดื้อว่า ดื้อหรอ ดื้อหรอ ตายยากก็ได้ไม่มีใครว่าครับ ตายยากก็ได้ไม่มีใครว่า ฮ่า สวย สามมัน สามมัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ชิยองแบกเกิน อยู่ข้างในเลยอะ หน่วยเฟเรสต้องลงครบ ต้องลงครบ นี่ เป็นไง นี่ครับ หน่วยเฟเรีย สุดยอด ล่าหมาป่า ล่ามังกรนะฮะ แล้วก็ผู้บรรลุ โอ้โห เป็นไง แค่ไปไม่ใช่ร่างอเวกแค่นั้นเอง <laughs> เราร่างอเวกมาก่อนนะฮะ ครบทุกตัวผมจะเอาลองเอามาเล่นดูนะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับ เราต่อกันยาวๆครับ สัก 3-4 ตา 5 ตา 6 ตา แล้วแต่อารมณ์นะฮะ แพ้บ่อยปุ๊บก็หยุดอัด ล้อเล่น ล้อเล่น ก็ประมาณนึง ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ เจอเป็นนี่ฮะ ที่จริงผมก็สงสัยตัวเองอยู่ว่าทำไมไม่เล่นเป็น <coughs> เซราเฟลอะนะ แต่ว่าผมคิดอยู่ว่าเซราเฟลผมมันยังบางไปหน่อยฮะ ก็เลยยังไม่เล่นนะฮะ เข้าเกมดิ เร็วสิ โว้ย นานแท้ อีกฝ่ายหลุดปะเนี่ย อีกฝ่ายน่าจะหลุดนะ เฮ้ย ไม่ได้พากเลย อะไรวะ มาครับ ต่อกันครับ ก็ เล่นเนี่ย ผมยังไม่เจอ EVO 1 เลยนะ ตอนเนี้ย ตอนนี้นะ นับว่าตอนนี้นะ แต่ถ้าเมื่อ3 ไม่ใช่3ดิ 2 วันที่แล้วก็พอจะ เหลือบๆเจอ EVO 1 อยู่บ้างครับ แต่ว่าเป็น ของไม่สุด แล้วก็ไม่ได้ลงนะฮะ แบบใส่ประดับบารมีอ่ะ ผมแบบ มีด้วยเหรอวะ ใส่ประดับบารมีอ่ะ
여유를 모르는 분들이시네. 남들한테 민폐잖아.
อ่ะ ตัวอะไรจะลงมา ก็เอามา
머리 좀 식히셔야겠네. 비겁하다고 징징거리지 마.
ลงเกาะมาก่อน เราจะไม่ยอมเสียฮะ ลบโล่ ลบอมตะไปซะ เรียบร้อย อมตะแตก สวยครับ จังหวะนี้ อมตะแตกไปดี อะ ใครมา เอ้า รีซุยอนแตกไปแล้ว สวย คือวิธีแก้ทางก็แค่ใส่ยูนาอเวกครับ แก้ทางเวโรนิก้านะครับ ก็ ใส่ยูนาเวกหรือใส่พวกตัวที่สามารถลบ buff ได้ครับ ก็เอียนซิงเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หรือถ้าไม่ต่อต้านก็เข้าร่วมครับ แค่นั้นนะก็ใส่เวโรนิก้าเข้าไปครับ ง่ายดี นะฮะ ก็ทีมนี้เป็นทีมโถมนะฮะ ขออธิบายก่อนว่าทีมนี้เป็นทีมโถม เล่นมาตั้งนานเพิ่งอธิบาย ดีเนาะ นะฮะ ฉะนั้นเวลาเล่นก็โถมๆไปหน่อยครับ แต่ก็ต้องเหลือคอร์สไว้ให้ตัวเองอย่างน้อย 1-2 คอร์สเผื่อพลิกเกมครับ มีเกมพลิกแบบยูนาอเวกสไลด์ตัวนั้นตัวนี้ลงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ควรจะเหลือเอาไว้ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเฟเรียล้วนว่ะ
받는 만큼은 해야지.
นี่เลยฮะ ลงอย่างนี้เลยเราอะ มีอะไร มีตัวอะไรไหมเก็บคอร์สไว้ก่อนครับ นั่นไงมาแล้ว
내려오는 법이지. 조심해. Defensive 패널 전후.
เออโดนระเบิดไป โดนไปนะโดนไปนะตายนะตายหมดนะครับเรียบร้อย ฮ่า ฟันโอ้โหขี้แตกครับโอ้โหขี้แตกทุกคน โอ้ ฮิวเด้ buff คีนะฮะแล้วก็ยูมินาผมใส่เป็นของอุปกรณ์ยูมินาลด cooldown นะผมบอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวจบให้ดูโอ้โหเลือดแรงไปเลยทีเดียวครับ เชี่ยเดี๋ยวขอดูแล้วเมย์เลยโอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่นะยูมินา ไม่ต้องล่างเอาเวก็แบกได้ฮะนี่แอคไว้ก่อนนะฮะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปตัดคลิปอีกนะก็ จะพยายามนะฮะ นี่คงจะเป็นตาสุดท้ายครับมั้ง นะน่าจะมั้งไว้ก่อนนะฮะ เจอรียูมีเหมือนกันครับ skin ไม่มีเขาไม่เรียกว่าตัวอวยบอกเลย โอเค โอ้รีบเหรอ มาดิก็มาดิ ไม่เคยหวาดกลัวครับ ไม่เคยหวาดกลัวอยู่แล้ว ไม่เคยหวาดกลัวอยู่แล้วครับ เคาน์เตอร์ไปดิทำไมอะทำไมอะ อ้าวฟันอีกสักที เออ โอ้ แตกปะเนี่ยกูไม่แตกไม่แตก ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวฟันกลับหลังไม่ดิกูโอ้โห หอยคู่ เออดิหอยคู่ไปดิ เออเข้าไปดิครับเออ คิดว่ากลัวครับก็มาดิ เอออันติดาบพิฆาตมาก่อน อะไรใครว่องลงมาทำไมเออ โหยคู่ ชนะไปอย่างสวยงามนะครับดร.เคขอโทษด้วยนะครับ เรียบร้อยฮะตาในชื่อไม่ได้แบกอ่ะโอ้จบแล้ว สาออกมายืนแอคนะฮะยูวินาฟาดไป 40,000 <laughs> โอ้ยโหดจริงครับโหดจริง โอเคนะครับก็ มาดูไอเทมของทีมวันนี้กันดีกว่าฮะ ปรับเปลี่ยนกันมาเยอะนะฮะ เดินทางกันมาครึ่งปีได้แล้วเกมนี้นะ ถึงหรือเปล่า น่าจะถึงแล้วแหละ นะนี่ครับเซต Hummingbird นะครับ ตรงกลางก็แนะนำให้เป็นของเซต mage นะฮะ แต่ผมยังหาเซตไม่ได้ครับ ก็ดูออฟกันนะฮะ ก็ต้านทาน damage 8นะฮะ damage หน่วยรบภาคพื้น อันนี้เป็นเซตของนายูบินนะ ผมจะใส่ให้นายูบินแต่มันโดนแบนผมก็เลยแบบ รียูมีไปแล้วกันนะต้านระยะไกล 12 ครับ ต้านประชิดอีก 23 นะฮะ ก็ประมาณนี้ต้านภาคพื้น 42 การต้านนะฮะ โอเค ตัวต่อไปครับ จูชิยุนครับ ลูกรักของผมเองนะฮะ ก็เปลี่ยนเซตเรียบร้อยครับ เป็นลด cooldown 70%นะฮะ แล้วก็ damage ต้านหน่วยภาคพื้น 15 นะครับ damage ต้านประชิด 13 ก็อันนี้จะเป็นเซตของจูชิยุน Awake ในอนาคตนะฮะ ผมจะเอามาเล่นนะฮะ ยูมินา นี่ครับ ตัวอวยเลยฮะล้อเล่นล้อเล่นนะ ก็ damage critical 20 โง่ๆเลยฮะ ได้มา เป็นลด cooldown 58 นะ แต่ damage critical 159เหี้ยโคตรแรง ฮิวเด้ครับ ขโมยเซตต้องแฟดมาให้ใช้ครับ แล้วก็ทำไมไม่ใช้เซตของฮิวเด้นี่เลย บอกเลยอินดี้ นี่ อินดี้ นะฮะ ครับ ทหารก็ เอามาใช้ออฟ นะฮะ option ของเขาครับ damage ต้านภาคพื้นนะครับ แล้วก็ต้านทางอากาศต้านอันนี้ครับ ยังไม่ใช่เซตแหละ เอามาใส่ไว้ประดับเฉยๆนะฮะเอียนซิงลด cooldown ครับ 37 นะฮะ อันนี้ใส่ไว้ประดับเฉยๆนะฮะซิเวียลด cooldown 52 โง่ๆเลยไม่มีอะไรเลยฮะ จูชิยอง อันนี้ลูกรักเลยฮะ นี่นะฮะ บอกเลยว่าออฟสวยสัตว์ คือปั้นได้จนออฟสวยขนาดนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ก็โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ยานกับ อันนี้ก็เป็น Operator Sigma เนาะทุกคนน่าจะรู้กันดีนะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้กันนะครับ ผม SHADOW TH ครับ ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ไว้คลิปวิดีโอต่อไป เจอกันเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ